สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนสิปลูกหมากน้อยหน่าหนังครับ สายพันธุ์อย่างดีครับมื้อนี้ เอามาต้นจักบาทเจ้าของสวน
ปลูกเอง
ปลูกเอง กล้าเอง
เพาะเมล็ดเอง
เพาะเมล็ดเองครับพี่น้องครับ สวน
ถ้าแม่นขายก็สิประมาณต้นละ 20 บาทส่ำนี้
ต้นละ 20 บาทครับ ส่ำนี้นะ ถ้าว่าขายซื้อเอาใน
ใหญ่เติบเลย
ที่เขาขายครับ
ใหญ่เติบ
สวนของเสี่ยโบ้ครับ
ถ้าเอาหลาย มื้อนี้ มีส่วนลด
ซื้อหลายมีส่วนลดเพิ่นว่าครับ สวนผสมผสานครับของเสี่ยเพิ่น
ไปปลูกกันเลย
มีต้นชะอม มีต้นกล้วย ต้นมะพร้าวน้ำหอมก็มีครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็ต้นชะอมครับมื้อนี้ พอดีมาเล่นนำเพิ่นครับมื้อนี้ อยู่คนละหมู่บ้านครับ นานๆมาหากันทีครับ เห็นเพิ่นปลูกต้นนี้ก็เลยจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ต้นน้อยหน่าหนัง หรือว่าหมากเสียบบ้านเฮาครับ ลูกใหญ่ครับมื้อนี้ ลูกใหญ่ประมาณเกือบส่ำสองกำปั้นครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับ สวนเพิ่นนี่ครับ อันนี้ก็กล้วยน้ำหอมครับ เพราะว่ามันเป็นสวนผสมผสานครับ อยู่ริมทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกอีสานชนบทบ้านเฮาครับ บรรยากาศช่วงยามแลงครับพี่น้อง มีต้นงามครับพี่น้องนี่ เบิ่งเอาเด้อนี่ครับ มีต้นงามครับเนี่ย เพิ่นเพาะพันธุ์เมล็ดเองครับ
ยาวอยู่ เดี๋ยวเอาไม้มาใส่อีก เอาไม้มาสักทีหลัง
เออ แม่นแล้ว เอาไม้สักกันมันล้ม ยามลมมายามฝนหน้าฝนเนาะ
ปลูกห่าง 3 เมตร คูณ 3 เมตร
ปลูกห่าง 3 เมตรเพิ่นว่าครับพี่น้อง ขันทดลองเพิ่น ขันทดลองเบิ่งครับนี่ ทดลองก็ได้ผลอีหลีนั่นแหละครับ เพราะว่าต้นหมากน้อยหน่าหรือว่าหมากเสียบนี่ มันปลูกบ่ยากดอกครับ สมัยตายายเพิ่นก็เคยปลูกให้ลูกให้หลานกินครับ ง่ายแป๊บเดียวครับ พอมันติดคักๆแล้ว เฮาจั่งเอาฝุ่นหรือว่าเอาปุ๋ยมาลงทีหลังก็ได้ครับพี่น้อง ชนบทอีสานบ้านเฮาครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้อง กว้างขวางกว้างแฮงครับทุ่งนี้ น้อยหน่าหมากเสียบหนังครับ ผมผู้หนึ่งก็มักเด้อครับ น้อยหน่านี่ รสชาติมันดีครับ กินก็แซ่บครับ มีที่ดินก็บ่ต้องปล่อยให้ว่างเปล่าครับพี่น้อง หานั่นหานี่มาปลูกครับ ใช้ประโยชน์ดินให้คุ้มค่าครับพี่น้อง ถึงว่าพื้นที่บ่หลายครับ ก็ปลูกของไว้กินไว้อยากครับพี่น้อง น้อยหน่าหนังครับ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสกายมาทางบ้านเพิ่นครับ ก็เลยมาแวะหมู่แวะพวกครับ แต่ก่อนเพิ่นก็ปลูกหญ้าเนเปียครับ ขายแถวนี้ พอราคางัวมันลงครับ ก็เลยบ่มีคนค่อยมาซื้อหญ้าเพิ่นครับ เพิ่นก็เลยตัดถิ่มไถเฮ็ดสวนผสมผสานเอาครับ บาดนี้ ไว้ปลูกแนวอื่นครับ ปลูกผลหมากรากไม้ไว้กินดีกว่าครับพี่น้องเอ้ย
หา
<laughs> นี่ต้นสวยๆงามครับพี่น้อง กล้าเมล็ดเด้อครับนี่ บ่ได้เอาแบบกิ่งมาครับเนี่ย เฮ็ดแบบโบราณครับ กล้าในมัน เมล็ดพันธุ์มันครับ เมล็ดพันธุ์น้อยหน่า ก็ได้กินคือเก่าครับ เอาเมล็ดมากล้าปลูกนะครับ เอาแบบสูตรโบราณคือตะกี้ครับ บ่ต้องซื้อเพราะเปลืองเงินครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกให้เต็มหมดเลยครับ สวนผสมผสานเพิ่นแถวนี้
อัปเดตให้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
อัปเดตยามพุ้นแหล้วครับ ยามเป็นต้นเป็นหมากเป็นผลก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับพี่น้องเอ้ย รอไปอีกก็จักสิแม่นจักเดือนแหละครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าววุฒิก็บ่เคยปลูกเทื่อครับ ว่าหมากน้อยหน่านี่ ปลูกแล้วจักเดือนมันสิเป็นหมากเป็นผลครับ ปลูกระยะห่าง 3 เมตรครับเพิ่นว่า หมากน้อยหน่านี่ก็ขายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ซาเห็นในตามตลาดครับ
กะเอาก็ได้พี่น้องเอ้ย
กะเอาเพิ่นว่าครับ
เออ กะเอาบ่ต้องเป๊ะปานใดก็ได้ดอก
ระยะนี้ก็ได้เพิ่นว่าครับ พี่น้องเอ้ย
สบาย กะเอา ยามมื้อแลงนี่ยุงลายหลายครับพี่น้อง
หน้าฝนเนาะครับ ยุงลายหลาย เพราะว่าต้นไม้ ใบหญ้าหลายครับยามนี้ คึกครึ้ม ต้นก็พอดีสวยอยู่ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาดีครับผมพี่น้อง บ่มีมลพิษครับ ตรงข้างๆ นี่ก็สวนมะพร้าวน้ำหอมเพิ่นครับ มื้อนี้ก็ได้
เห็นเป็นแปนนั่นนี่ใส่ยาฆ่าหญ้าครับนี่
ใส่ยาฆ่าหญ้าเพิ่นว่าครับ
ยาดูดซึม
ใส่ดูดซึมพ่นเพิ่นว่าครับ
บ่โลกสวยปานใดผมก็ดี ใส่แน่บ่ใส่แน่ครับ ยาฆ่าหญ้า
ถ้าบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าก็เอาหญ้าบ่อยู่เนาะ
บ่เอาบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
เออ
สู้บ่ได้ สู้หญ้าบ่ได้
สู้หญ้าบ่ได้เพิ่นว่าครับ จำเป็นก็ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าแน่ครับ ดินยังสภาพดีสมบูรณ์เด้อครับแถวนี้ เพราะว่ามันก็ใกล้ๆ กับภูเขาอยู่ครับพี่น้องเอ้ย บ้านเพิ่นนี่เป็นดินดงดินป่าดินโคกอยู่ครับ ดินก็สีดำดีอยู่ครับ ดินทรายปนดินล้วนครับพี่น้องเอ้ย ต้นพันธุ์น้อยหน่าครับ ต้นสวยๆ งามๆ ครับนี่ ถ้าซื้อเพิ่นตามท้องตลาดต้นกล้านี่ก็สิประมาณต้นละ 20 บาทนี่แหละครับ คือสิประมาณนี้ครับ มื้อนี้บ่าววุฒิได้มา ผ่านไปผ่านมาได้มาบ้านเพิ่นครับมื้อนี้ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เอาแบบวิถีชีวิตบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ลงคลิปก็ได้ บ่ได้หรูได้หราคือคลิปคนอื่นเพิ่นดอกครับ เอาชีวิตประจำวันนี่แหละครับพี่น้อง ลงก็ได้ ช่วงยามมื้อแลงแนวนี้ ยุงก็จั่งมีแหน่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย ยุงลายโตน้อยๆ ครับ ถ่ายก็จับตามอยู่ตามแขนตามขาอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ โอ้ย หัวตะวอกกัดอีกแล้วยุง
หาแล้วเอาขี้หมูมาใส่พี่น้อง งาม
ปลูกแล้วให้มันติดคักๆ เพิ่นจะเอาขี้หมูมาใส่ครับพี่น้อง เพราะว่าของเพิ่น เพิ่นก็เลี้ยงหมูคือกันครับอยู่นี่ บ่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาลงครับพี่น้อง เอาปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้หมูบ้านเฮาครับใส่ งาม งามกว่าปุ๋ยเคมีครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อครับผมที่เข้ามารับชมครับ ช่องวิถีบ้านๆ ของบ่าววุฒินี่แหละครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิก็สิปลูกซอยเพิ่นซะก่อนครับ จั่งสิกลับบ้าน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม